ดนตรีเยาวชนชิงแชมป์แห่งประเทศไทยนะครับในรายการ นครสวรรค์มิวสิคอวอร์ดนะครับครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่2นะครับ จากประสบการณ์ในการจัดการแข่งขัน ในครั้งที่แล้วเนี่ยนะครับจะเป็นเวทีที่จะเปิดกว้างให้กับเยาวชนนะครับตั้งแต่อายุ 16 ปีถึงอายุ 25 ปีนะครับได้เข้ามามีพื้นที่ในการสร้างสรรค์ผลงานทางด้านดนตรีนะครับ งั้นสิ่งที่มันเกิดขึ้นในเวทีนี้เนี่ยนะครับมันเป็นเวทีของคนรุ่นใหม่ นั้นเวทีนี้จะเป็นเวทีที่เน้นให้เยาวชน ของชาติเนี่ยได้สร้างสรรค์บทเพลง นะครับขึ้นมาใหม่นะครับในปีนี้ จะต้องสร้างทั้งเนื้อร้องทำนองแล้วก็มีการเรียบเรียงดนตรีใหม่ นะครับมีการกำหนดเป็นเพลงช้า1เพลงเป็นเพลงเร็ว1เพลง งั้นการเปิดโอกาสในพื้นที่ของการสร้างสรรค์ดนตรีแบบไร้รูปแบบไร้สไตล์
หาประสบการณ์จาก ในเมืองบ้างอะไร
รากที่มันหยั่งลึกของความเป็นดนตรีไทย
นี่เลยเจอบ่อยๆก็คือท่านอาจารย์
เต้นด้วยกันครับ
ให้ support กับความสามารถเด็กที่เพิ่มเติมขึ้นมามากกว่าการที่ว่าเล่นแล้วจบเล่นแล้วจบ คงจะต้องพัฒนาจุดนี้มากขึ้นในอนาคตต่อไป แล้วงานนี้ก็ได้มีปรากฏการณ์เหล่านั้นให้ผู้ใหญ่ได้คิด แล้วก็ให้เด็กได้ทำมันมา สอดคล้องกันในเวลาที่เหมาะสมพอดี แล้วก็ ต่อไปน่าจะเกิดเรื่องใหม่ในเวทีประกวด ที่มันจะ support เด็กได้ตรงจุด และก็ ตรงกับช่วงเวลาและยุคสมัยได้เต็มร้อยแล้วครับ
ผิดพลาดและข้อดีข้อเด่นของตัวเองไปปรับปรุงแก้ไขในชีวิตประจำวันในครั้งหน้าด้วย
คือเราพร้อมที่จะให้ความร่วมมือในทุกๆด้านนะฮะ ทั้งสปอนเซอร์สนับสนุน งาน แล้วก็มีอะไรที่ทางมหาวิทยาลัยต้องการให้MCT หรือบริษัทลิขสิทธิ์ดนตรีแห่งประเทศไทย ช่วยเหลือนี่เราก็พร้อมที่จะ ให้ความอนุเคราะห์ เพราะว่า สมาชิกส่วนใหญ่เราก็เป็นนักแต่งเพลงและค่ายเพลง ซึ่งค่ายเพลงสมัยยุคปัจจุบันเนี่ย เป็นสมาชิกเราเกือบจะทั้งหมด วงที่ชนะเลิศหรือเล่นได้ดีเข้าตาเนี่ย อาจจะมีโอกาสได้ทางค่ายเนี่ย ต่อยอด ทำให้ดังได้ ผมนี่จะเป็นคนส่ง แล้วก็ภาพที่ในการประกวดเนี่ย ภาพและเสียงเนี่ยมันจะไปถึง ค่ายต่างๆที่เป็นสมาชิกของเรา
ถามว่าคาดหวังไหมก็มีบ้างครับ แต่หลักๆเลยคืออยากหาประสบการณ์มากกว่าครับ
เป็นเวทีที่เปิดกว้าง นะครับให้กับเด็กและเยาวชนได้แสดงออกในความคิดของตัวเองนะครับผ่านทางมิติของทางดนตรีนะครับ นี้การจัดการแข่งขันของเรานครสวรรค์มิวสิคอวอร์ดเนี่ยนะครับก็จะเป็นการจัดการแข่งขันนะครับโดยเปิด open ให้กับเด็กเยาวชนนะครับที่อยู่ในระหว่างอายุ 16 ถึง 25 ปีในทั่วประเทศนะครับได้ส่งผลงานนะครับผ่าน คลิปนะครับในการแสดงนะครับก็จะมีการคัดเลือก นะครับผู้ที่ได้รับเข้าการคัดเลือกนะครับเข้ามาสู่รอบชิงชนะเลิศนะครับทั่วประเทศตามภูมิภาคต่างๆนะครับจะเป็น 10 วงสุดท้ายที่จะเข้ามาแข่งขันและชิงชัยในนครสวรรค์นะครับในช่วงระหว่างวันที่ 25 และวันที่ 26 มิถุนายนนะครับ 2566